สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้สมใจก็จะผัดพริก หมูสามชั้นกับหน่อไม้ต้มนะ สมใจก็จะทำเครื่องแกงเองประจำนะ สมใจจะไม่ชอบซื้อ เพราะว่า รสชาติสมใจมันจะจัดจ้านไปทางขมิ้นกับกระชายนะ หอมกระเทียม ตะไคร้ ข่า ก็จะอยู่ในนี้นะ หัวข่า หัวข่าของสมใจก็จะอยู่เป็นแว่นๆนะ จะอยู่เป็นแว่นๆ ใส่ไม่เยอะนะ หัวข่าในการผัดพริก ตะไคร้ก็ นี่นะ ต้นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ต้นแบบนี้เลย เอามาหั่นนะ ก็ใส่ตามใจชอบว่าจะชอบใส่เยอะใส่น้อย แต่สมใจชอบกินเครื่องเยอะๆ ก็เลยใส่ไปหนึ่งต้น หัวกระเทียมก็ใส่ไปสองหัวใหญ่ๆนะ หัวหอมก็สองหัวใหญ่ๆ กระชายก็สามหัวเล็กๆนี่นะ ขมิ้นก็สามสี่แว่นนะ เพราะ มันจะเหลืองดี หมูเนื้อมันจะเหลืองนะ สมใจชอบมาก ก็จะเอา ใส่ลงไปปั่นนะ สมใจชอบทำเครื่องแกงเอง เพราะว่ารสชาติมันจะจัดจ้านถูกใจ และอย่างหนึ่งก็จะหอมๆด้วย จะไม่ชอบซื้อนะ ก็จะใส่น้ำเพราะเป็นเครื่องแกงที่ปั่นกับ น้ำไม่งั้นมันจะไม่หอมนะ ก็จะมีหมูนี่นี่หมูสามชั้นก็ประมาณ เกือบกิโลนะนี่ นี่ก็หน่อไม้ต้มนะ นี่เห็นไหม ต้มไปแล้วไม่ขมนะ นี่ก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยเม็ดเล็กๆอยู่ข้างล่างนะ เอาที่ชอบเลย ก็จะปั่น จะปั่นอย่างนี้ไปจนละเอียดนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นเตากัน เครื่องแกงปั่นละเอียดขึ้นเตาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะใส่ กะปินิดนึงนะ ตอนบ้านผมใจกินกะปินะ ก็ผัดต่อไปให้หอม เครื่องแกงที่สมใจชอบทำเองก็เพราะว่า สมใจชอบปลูกนะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หน่อไม้ ขมิ้นกระชายนี่สมใจชอบปลูกนะ จะได้ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าสมใจไปซื้อเครื่องแกงเขาเนี่ย มันก็ได้อยู่แต่ รสชาติก็จะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่ง ของที่เราปลูกจะเอาไปไหน อันนี้ก็เลยทำให้สมใจ ตัดสินใจว่าต้องทำเครื่องแกงกินเองเลย ที่ซื้อก็คือ หอมกับกระเทียมนะ เพราะว่าสมใจปลูกไม่ได้ พริกในบางครั้งสมใจก็ปลูกได้นะ บางปีก็ปลูกได้ บางปีก็ปลูกไม่ได้ ถ้าปลูกไม่ได้ก็ซื้อเอาพริกแห้งพริกสดนะ อย่างปีที่แล้วนี่สมใจผมที่ปลูกไม่ได้นะ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไร มันเป็นเชื้อราไหม ก็เลยต้องตั้งต้นใหม่หมดเลยนะ ฟันล้างกอไปเลย ตอนนี้เราก็ต้องใส่ ผัดหอมดีแล้วเราก็ใส่ หมูสามชั้นลงไปเลยนะ ฉุนมากจ้ะ หมูสามชั้นนะเนี่ย กับข้าวต่างๆ ถ้าเราทำเองเนี่ย เราก็จะรู้รสก่อนใครนะ พอทำเสร็จเนี่ย จะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอก คือว่าเรารู้รสซะแล้ว มันก็ทำให้เราอิ่มไปเลย ก็จะใส่หน่อไม้ต้มแล้วลงไปเลยนะ เดี๋ยวพอว่าหมูสุกก็ใช้ได้เลย เอามาหั่นแบบแฉลบแฉลบ มันจะกินออกกรอบๆ เป็นผักนะ หวานๆ หน่อไม้นี่มันก็เป็นหน่อไม้ไอเขาเรียกหน่อไม้อะไรนะ หน่อไม้ไผ่ลวกไหม สนใจปลูกเอาไว้สองสามกอที่บ้านนะ เอามาต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะกินแล้วก็ออกมาหั่น หมูจะเยอะกว่าหน่อไม้นะ เพราะว่าจะชอบกินหมูมากกว่าหน่อไม้ ที่ใส่ก็คือว่าใส่เพื่อว่าจะกินผักบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ สมใจก็จะใส่เกลือนะ ใส่เกลือ หยิบอะไรได้ก่อนก็ใส่ก่อนเลยนะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวนะ ชอบแบบไหนก็เติมเอาได้นะ แต่ที่แน่ๆไม่หวาน และก็ไม่เค็ม รสมันจะอยู่กลางๆนะ ใส่น้ำมันหอยด้วย เพื่อความแซ่บ ก็จะผัดจนเขาสุกนะ ถึงจะค่อยใส่ขมิ้น จะใส่ใบมะกรูด กับพริกไทยอ่อนลงไป หมูก็เริ่มสุกแล้วนะผมก็จะใส่ ใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนลงไปเลย เพิ่มความเผ็ดความหอมนะพริกไทยอ่อนเนี่ย เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ คั่วหมูสามชั้น ใส่หน่อไม้ต้ม พริกไทยอ่อนนะ ไรนี่ก็ รอดไปอีกมื้อนึงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมบ้านสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้า